ครับและณตอนนี้นะครับเราจะมารับประทานอาหารเย็นซึ่งไม่ใช่อาหารเย็นแล้วครับเพราะว่าณเวลานี้ 21:30 น. 3 ทุ่มครึ่งกันแล้วเรามาอยู่หน้าร้าน Sweet Dynasty ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้าม Harbour City ครับแหล่งช้อปปิ้งย่านสำคัญของเกาลูนกันเลยทีเดียวและตรงข้ามกับมาโคโปโลปินนะครับเราเข้าไปรับประทานที่ Sweet Dynasty กันเลยครับตามมาครับ ครับและตอนนี้อาหารก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับมี2อย่างที่ผมสั่งเข้ามาก็คือ ชนิดนี้นะครับรู้สึกคนฮ่องกงก็จะเรียกว่าข้าวผัดหยางโจวและ อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆผัดหมี่เกี๊ยวของบ้านเรานะครับมาลองชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร แต่ดูไปดูมานะครับก็อาจจะเป็นนูเดิลที่ผัดขึ้นมาเพิ่มรสชาติแห่งความอร่อยนะครับ นี่ครับมาลองชิมข้าวผัดดูนะครับว่าเป็นรสชาติอะไร ใช้ได้ครับเดี๋ยวมาลองชิมกัน ทั้งสองชนิดนี้กันเลยนะครับที่ Sweet Dynasty ครับ